สวัสดีค่ะ ที่ดินพิษณุโลก บาย จี สอง นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ตำบลวังอิทกค่ะ อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ แปลงนี้อยากจะนำเสนอว่าเราขายกันอยู่ที่ไร่ละ แปดหมื่น บาทนะคะ ประเด็นก็คือมีอยู่ ห้า ไร่ สาม งานกับ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา แล้วที่สำคัญนะคะ โซนนี้น้ำไม่ท่วมด้วย และรูปแปลงนะคะ คล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ด้านข้างนะคะ จะติดกับคันคลองสาธารณประโยชน์ มีทางเข้าออกนะคะ ทางด้านหน้าที่เลยนะคะ สามารถขับรถจากหมู่บ้านนะคะ ห่างเพียงแค่ สี่ร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ วิ่งเข้าถึงหน้าแปลงได้เลย พื้นที่เป็นพื้นที่นานะคะ แล้วมีการใช้น้ำก็คือใช้จากคลองชลประทาน ถ้าต้องการที่จะทำนาทั้งปี แนะนำให้เจาะ submerse ห่างไฟฟ้านะคะ เสาไฟเห็นจากระยะห่างๆอยู่ประมาณสัก สามร้อย เมตรได้นะคะ ส่วนที่เห็นมีการเจาะ submerse ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะเห็นนะคะ เห็นไหมคะ เสา เสาไฟจะอยู่ตรงนี้เองลักษณะการล่ามสายจะต้องล่ามไปตามทางสาธารณะนะคะ ที่เห็นมีการเจาะ submerse ด้วยนะคะ เนี่ยก่อนถึงหน้าแปลงของเรา ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถที่จะเดินเท้าเข้ามาได้นะคะ แต่แนะนำให้ขับรถรถเลยไปอีกนิดนึง สามารถเข้าได้ถึงหน้าแปลงเลยนะคะ เป็นเส้นคันคลอง ส่วนแปลงนี้นะคะ เนื้อที่ ห้า ไร่ สาม งานกับ เจ็ดสิบเก้า ตารางวา เอกสารโฉนดนสสี่คุดแดง ถ้าใครอยากเห็นรูปโฉนดนะคะ สามารถทักไลน์เข้ามาได้ และสามารถติดต่อฝ่ายขายโดยตรงเจ้าของขายเองนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สาม เก้า สี่ หนึ่ง หก เก้า แปด และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ หนึ่ง หก สอง สอง สี่ ที่ดินจะเห็นชัดเจนมากเลยทางด้านซ้ายก็คือแนวคันคลอง วิ่งตรงไปตามคันนานี่นะคะ ตามเส้นที่เห็นอยู่เส้นๆๆนะคะ จะวิ่งผ่านไปบิ้งสองบิ้งได้เลย แล้วก็เนี่ยค่ะ เลี้ยวกลับมานะคะ ตามทางนี้ และจะมีหลักเขตนะคะ เห็นอยู่ตรงหัวคันนา แล้วก็ด้านนี้มี มีหลักเขตด้วย เนี่ยค่ะสำหรับท่านที่สนใจนะคะ ติดต่อฝ่ายขายได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าน้ำไม่ท่วมนะ